ให้แล้วไปนะครับให้แล้วขยับพื้นที่มันมีทำให้ได้เปิดมาแล้วเสาไกลของทางชลบุรีก็ไม่มีใครประกบทางรัชดาเลยนะครับมาชาร์จแบบนี้จ่อๆก็หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับพิมพการ
ใช่ เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้อีกทีครับ เปิดมาแล้วได้จิ้มตรงนี้เป็นประตูครับประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ทางของ แสนวีครับตู้ของคินมาราตุนที่ปั่นด้วยขวาตรงนี้แล้วบอลนี่ทางด้านของประตูของ อย่างด้านพิมพกานี่ปัดแล้วไม่พ้นตัวนะครับ
ครับ
เข้าประตูไปเลย
มองแล้วเปิดมาที่เสาแรกแล้วได้ชาร์จตรงนี้โอ้โหโดนไม่เต็มครับโอ้โห อดได้ประตูไล่ตามมันหนึ่งสองเลยครับ
โอ้ดูกันอีกทีครับเตะมุมจังหวะนี้เปิดมานี่ถือทุกอย่างดีแล้วครับแต่โอ้ที่อยู่เสาไกลตรงนั้นเป็นทางด้านของ
ถึงด้วยครับมาแล้วทางขวาแล้วเปิดมาแล้วจังหวะเสาไกลได้ยิงลูกนี้โอ้โหหมดไปหน่อยครับโอ้โห
ดูจากตำแหน่งนี่เหมือนเทพกิตตานี่จะลงมาเล่นแบ็ค
ครับ แล้วยิงตรงนี้โอ้โหปัดไม่ได้ครับพิมการโอ้ยิงไก่รออยู่เลยครับ
ดูกันอีกทีครับจังหวะให้มาตรงนี้แล้วกุศลาพลิก นิดนึงแล้วได้กดด้วยขวาตรงนี้ครับแต่ต้องชมทางด้านของพิมพ์กาครับยังกระโดด
พิรุณพิลาวันมองแล้วหยอดไปข้างหน้าครับ เป้าอยู่ที่กุลิศลาเดี๋ยวได้ด้วยกุลิศลาฝากกลับมา ที่อรพินแหวนเงินได้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามต่อศูนย์ครับ บี จี ซี บัณฑิตเอเชียได้ประตูที่สามจากทาง
เฉียบคมเฉียบขาดมากครับดูอีกทีครับเนี่ยครับจังหวะที่กุศลาไหลมาให้พรคอยของอรพินแล้ว พลิกหนึ่งจังหวะแล้วปั่นตรงนี้ปั่นด้วย ดูอีกทีครับเนี่ย เนี่ยครับลบดกทีนึงแล้วปั่นด้วยซ้ายครับ โอ้หลอกทางด้านของมานิตาหนึ่งทีแล้ว อรพินกดซ้ายครับแบบนี้ โอ้พิมพ์ปากกานี่ไม่รู้จะบินยังไงครับเพราะไม่ถึงจริงๆครับสำหรับการเจอกันในวันนี้
ครับ บอลของทิพกิตาย้อนมาก่อนนะครับเราให้จังหวะเดียวหลุดแล้วครับหลุดเข้ามาตรงนี้แต่ว่าสปีดไปเอ้าแล้วรับหลุดครับได้เลือกจังหวะอรพินยกมาแล้วจับหนึ่งจังหวะยิงได้ไหมไม่ได้ไม่ตาเตะแต่ยังไม่พ้นอันตรายความลงไปผู้สินให้ฟาวล์แล้วครับ
โอ้เป็นจังหวะที่บอลคุกคิกคุกคิกของดีเชียครับดูอีกทีครับนี่ครับจังหวะที่กุศลาได้บอลแล้วจะยิงแต่ว่าแนวรับของเจชุ
ทางซ้ายฝาก กุลิศลาสปีดต้นดีเหลือเกินครับแล้วหักข้อมาได้ยิงตรงนี้ยังสี่ไม่ได้ครับคินมาลาตุนติดเซฟอยู่
โอ้เรียกว่าเป็นจังหวะท้ายเกมครับดูกันอีกทีครับนี่ครับ บอลของ กุศลาครับจ่ายมาให้ตรงนี้ที่คินมาราตุนได้ยิงตรงนี้แต่ว่า โอ้บอลยังขลุกขลิกอยู่ที่เท้าพิมพ์การแล้วแนวรับของ
แล้วเปิดมานี้ก่อนยิงโขกสกัดไว้ได้ บอลสองจังหวะพลิกรัฐวรินทร์นี่เงียบไปเลยครับอยู่ทางขวาเนี่ยได้บอลน้อยมาก ผ่านได้หนึ่งครับพอรัฐวรินทร์ ให้เพื่อนตรงนี้ สปีดมาแล้วเปิด ช่องมีแล้วทางซ้ายรัชตาจับบอลแรกดีรัชตาเถาเบายิงโอ้โห
ทางของกีฬาชลบุรีจะได้ประตูโอ้โหมงอย่างนี้ครับโอ้โหเน่งๆเลยครับ มาจนได้ครับประตูที่รอคอย ลูกเปิดตรงนี้มาของทางด้าน รชิตาครับให้เขาก็ถือต้องชมเลยครับเปิดอย่างนี้แล้วใส่สี่ครับโอ้มงถูกที่ถูกเวลาครับดีกรีกองหน้าทีมชาติไทยชุดยูสิบเจ็ด
ทิปิตามองแล้วยิงลูกนี้บอลพุ่งพุ่งตกพื้นด้วย แต่ว่าเฉียวเสานิดเดียวครับ
ชนะของ บี จี ซี บัณฑิตเอเชียครับเอาชนะทางด้านของกีฬาจังหวัดชลบุรีไปโรงเรียนกีฬาชลบุรีไป สี่หนึ่งครับ